ป้าทะเบียนบ้านไม่ได้
ครับครับเดี๋ยวสายมันตึง เดี๋ยวกันครับ
คุณยายชื่อคุณยายอะไรคะ
นั้นมาดู อ้าวมาถ่ายดูข้างในเนี่ย เลย
ตอบมา ตอบ แล้วตรง ครับครับเดี๋ยวสายมันตึง เดี๋ยวกันแป๊บนึง ร้อนไปก่อน
ครับไม่เป็นไรป้า
ไม่มีค่ะเราไม่จ้างเรา
ก่อนที่มาเอาถุงยังชีพมาแจกเรื่องโควิดนะฮะ ก็มาแล้วก็มาเจอป้า แล้วมาเจอป้าแล้วก็ ดูเยี่ยมป้าป้าบอกน้ำฝนตกน้ำเข้าบ้านฝนตกถนนหลังคารั่ว นะแล้วก็ตอนนั้นป้าก็ไปเขียนโน้ตไว้ว่า <laughs> ได้รับความเดือดร้อนก็ขอความช่วยเหลือ ก็มาดูแล้วก็เห็น บ้านหลังคาหลังเคอรั่วหมดแล้วอยู่ไม่ได้ที่นอนที่นอนเปียกหมด ก็เลย บอก ขอกำลังช่างทางเมืองพัทยานะได้รับความอนุเคราะห์จากท่านสนธยาคุณปลื้มท่านก็เป็นคนเป็นห่วงใย ก็กำชับให้มาดูแลนะครับก็ แล้วก็วันนี้ ได้ซื้อของซื้ออะไรมาให้ช่างมาทำหลังคาให้ป้าเสร็จแล้วป้าจะได้นอนสบายหน่อยไม่งั้นฝนตกมาก็ไม่มีที่นอนครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ